เวลาที่ความทุกข์มันเกิดขึ้นที่จิตใจเราอ่ะมันมีสาเหตุของมันอยู่ เพียงแต่ว่าสาเหตุนั้นน่ะเราเท่านั้นนะที่เป็นผู้ตอบ ก็ต้องมานั่งคุยกันว่าทำไมถึงป่วยใจ อาการอ่ะมันเป็นยังไง มันเศร้าหมองไหม มันโกรธไหม มันดีใจเสียใจไหมมันป่วยยังไง ส่วนใหญ่อ่ะเราเราป่วยใจมาเราเป็นความทุกข์โดยมากจะเป็นเพราะว่าไม่ค่อยยอมรับความเป็นจริง เราไม่ยอมรับความเป็นจริงจากความสูญเสียในอดีต ไม่ยอมรับตามความเป็นจริงจากความที่ไม่ได้ดังปรารถนา ไม่ยอมรับตามความเป็นจริงที่ โลกมันเป็นเช่นเนี้ย เออ แอดมินเอาไปหมดแล้วความอ้วนใช่จ้า
อาตมา
ผมตื่นทำคุณคืออะไร
ที่อาตมาเนี่ย
ถ้าดินน้ำไฟลมมีเสื่อมเป็นธรรมดารับได้หรือไม่ได้ก็เกิดอยู่ดีใช่จ้ะ จนกว่าจะจะลาได้จะจนกว่าจะไม่ยึดมั่นถือมั่นได้ ไม่มีตังเป็นทุกข์ทรมานใช่ครับ
แกก็อยาก
เฮียแหลมนั่งสมาธิถ้ามันคันเกาได้ไหมเกาได้เลยจ้ะเพราะว่ามันหลุดไปแล้วนั่นน่ะสติมันหลุดไปแล้วถึงได้รับรู้ความคันได้ถูกไหม เกาเลย
ท้ายกันเลยมาปรึกษาพี่น้องแล้วก็ แกก็ให้มารับ
อืมความเจ็บไข้อยู่ในความไม่มีโรคใช่
ตำบลเจ้าอาวาส
ทำไมคุณใช้ภาษาดอกไม้บ่อยจังเฮ้ย นพวัฒน์นพวัฒน์ พูดภาษาดอกไม้เป็นด้วยเหรอ ไหนดอกพิกุลมันพูดว่าไงฮะดอกกุหลาบอ่ะใช้ภาษาอะไร อย่ามาภาษาเทพใส่นะกระโถนนะ
สามแปดสามสามเก้า แล้วเราก็ต้องตามไปไปมาส่งข้าวเกี่ยวเรื่องนั้นเพราะว่าคนที่ไปเนี่ยเราไม่มาดูมาเลยจะพลาดไปเลยเสียหาย
ทำเหมือนตัวเองรู้ภาษาดอกไม้
แต่ตอนหลังเรา
ใช้ภาษาตลาดบ่อยจังอุ้ยรู้ด้วยว่าภาษาตลาดเขาใช้ยังไง พอนุ่ม ใช้ภาษาตลาดบ่อยจังแสดงว่าเราก็รู้ภาษาตลาดสิเหมือนเราแบบได้ยินเสียงภาษาหนึ่งใช่ป่ะว่าแบบเฮ้ยนี่คือภาษาอังกฤษเราสามารถรู้ได้เพราะอะไรเพราะเรารู้ภาษาอังกฤษใช่ป่ะเหมือนเราได้ยินภาษาจีนอ่ะเราได้ยินภาษาจีนแล้วเราก็รู้ว่านี่คือภาษาจีนแปลว่าอะไรแปลว่าเรารู้ภาษาจีนถูกป่ะ เป็นพระครับพระนพวัฒน์ นมัสการครับพระ พระ บ่ายสามแล้วไม่ไปปฏิบัติเหรอครับพระ ใช้ใช้ภาษาพ่อขุนรามคำแหงอ่ะอ่ะ เนี่ยเราไม่ยอมปฏิบัติอ่ะ แล้วเราก็มานั่งพิมพ์นั่งเถียงกับฆราวาส นมัสการกราบนมัสการเหมือนกันนะครับอาจารย์ใหญ่เอา อะไรของเขา
เราไม่รู้ว่ากิเลส
นี่
ใช่ไหม
ปกติแล้วผมปกติแล้วตอนผมอยู่วัดเนี่ยบ่ายสามครึ่งนี่ยังเดินจงกรมอยู่เลยนะ
แล้วก็เราไม่ใช่แม่แล้วนะ เรื่อง
เลิกนะ
สร้างวัด
เลิกแบบ
แต่ตอนนั้น
เลิกเล่นโซเชียลนะ
เจ้าว่าครั้งหนึ่ง
เอาจริงๆ
ขอ มาว่า
เพราะว่า เพราะว่าจริงๆแล้วพวกโซเชียลมีเดียมันเป็นคือเวลาที่เราบวชเข้าไปใช่ไหมครับเราบวชเข้าไปเนี่ยคือเราต้องประพฤติพรหมจรรย์ พวกโซเชียลมีเดียมันเป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์นะอันนี้ผมเตือน โซเชียลมีเดียเป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์มากๆเพราะว่ามันทำให้เราฟุ้งซ่านมันทำให้ใจเราอ่ะส่งออกนอกจิตเราที่เราควรจะปฏิบัติให้อยู่กับกายมันก็ไม่อยู่กับกาย มันก็หลุดออกไปคิดในเรื่องที่เราเห็นตามภาษาของเราที่เห็นในโซเชียลมีเดียมันหลุดไปหมดมันกระเจิงไปหมดแล้วมันจะปฏิบัติได้ยังไงครับ
เดิมทีเป็นศาลา ศาลาธรรมดาเนี่ย แล้วก็ มุงขัดเปลือก พอฝาก็ไม่เห็นลมพัดเยอะ
ขอถามค่ะเดิมคนตื่นทำคำว่าคนใช้ตอเต่าเฮ้ย
แต่ ตกตกเดี๋ยวตก รอหนักไปนะ
ใช้คอคนสิ
แล้วเดินจงกรมก็จีวรคลุมคลุมแห้ง
ใช้คอคนจ้ะเดิมอะนะ
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ทำ
แต่ใช้คอควายมันสะกดง่ายกว่าบางทีเขาหาคอคนไม่เจอ
เดินไป ปัดไปปัดมาเหมือนยุงตัดตายแต่ก็ที่ป่าใช่ไหม
ผมไม่ครับผมผมไม่ใช่ถือว่า
ต่อมา ก็
ถือว่าไม่ได้ว่าให้อาจารย์นะครับผมว่าให้คนอื่นทำครับคนอื่นธรรมะคนตื่นทำ
เลยอยากจะทำ
ผมไม่เข้าใจอะท่าน
เนี่ยมันสามารถจะ สารได้เพราะว่า คนที่เขาปฏิบัติได้รับตะกั่ว ส่ง สุขีไร้เทียมทาน ก็เลยเดินไปปฏิบัติไปสามปีครับ เชิญจะมาเป็นสถานที่ก็แล้วว่าจะสามารถอยากอยากทำได้ไหม
อืม
แต่บอกโอ้ดีก็โยงโยงไปที่อื่นนั่นไปกลาง
เอาเหรอแต่พี่ยังพุทโธอยู่
กลางสวนกลางสวนกลางแจ้ง
พุทโธอยู่เหรอครับก็ดูดีแล้วก็พุทโธต่อไป
ลงสลาดีนะก็เลยพอจากที่แรก
<laughs>
อะไรสี่ห้า
ไม่
คอร์สแรกผู้ปฏิบัติประมาณสามคน
ปล่อยเขา
แล้วจากนั้นก็
เราทำได้แต่แนะนำบอกกล่าว
ก็ขยับมาเรื่อยเรื่อยๆเป็น
จากสิ่งที่เราได้ประพฤติปฏิบัติจากสิ่งที่เราได้เห็นพระ
ต่าง แล้วก็พอจะได้เพิ่มขึ้นไป
ที่ประพฤติ ปฏิบัติตามธรรมสงฆ์ของท่านท่านเล่ามาเนาะก็ท่านทำด้วยอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างยากแต่ว่าไม่เป็นไร
เพราะว่า ได้แบบ
ถ้ายังไม่มีเจตนาประทุษร้ายก็ยังไม่ได้ว่าอะไรได้ถูกไหม
ที่เป็นลังคาปัญญามาดอย เพราะท่านเยี่ยมนั่งตรงนี้
ก็แล้วแต่ท่านเลยครับ
ตอนนั้นเป็นปัญญาขาแปลกด้วย ก็บอกว่า
อย่าไปยุ่งกับพระท่านโอ้ย
พ่อ ถ้าเป็นเราขอ
วัยรุ่น
มุคามาสมา
เดี๋ยวมันเป็นวิบากต่อเรา
ครอบศาลาหลังเนี้ยจะเป็นโบสถ์ได้ไหมเขาบอกโอ้
อืม
เป็นโบสถ์ก็
ไม่เป็นไรอย่าไปอย่าให้เกิดอกุศลในใจเราสิทุกคน
จังหวัด แต่ว่าต้องเปลี่ยน
วันนี้ไม่ได้ไปหาคุณแพรรี่เพราะว่าเวลาไม่พอจ้ะ
อะไรเรื่องเป็น ตรง แอลนะ
อนุโมทนากับพระท่านด้วยเพราะว่าอย่างน้อยๆท่านอยู่ในทางทางกว้างแล้ว
แล้วมาดามปั้นกลางนี่ก็ ใช่ไหม
อย่างน้อยๆท่านยังมีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติประพฤติพรหมจรรย์ในในสิ่งที่ท่านยัง รู้ไม่ถึงเนาะก็ขอให้ท่านเนี่ยประพฤติปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรม อย่างต่อเนื่องขอให้เจริญในสติปัฏฐานขอให้มรรคของท่านได้เจริญ แล้วท่านก็จะได้มีกำลังในการออกมาบอกสอนญาติโยมต่อไป เป็นตัวอย่างที่ดีแก่ญาติโยมต่อไปขออนุโมทนากับท่านด้วยนะครับ
สูง ก็เลยเป็นสองชั้น ถ้าเสร็จแล้วพอสร้างเสร็จแล้วก็คือพระศรีมาที่หลัง หลังนี้ก็เลยเป็นหลัง
พยายามทุกคนพยายามอย่าให้อกุศลมันเกิดขึ้นในใจเรานะวางใจให้เป็น
อย่างวัด
วางใจให้เป็นเจริญกุศลมีมีสัมมาวายามะมีความเพียรในการอะไรในการเจริญกุศลละทิ้งอกุศลให้ได้นะครับทุกคน สังเกตไหมเวลาที่เราเจริญกุศลเราใช้สติเข้าไปเห็นว่าเฮ้ยนี่มันเป็นอกุศลแล้วเมื่อเรารู้ว่ามันเป็นอกุศลอกุศลที่เราดูอยู่เนี่ยมันดับ สังเกตไหมสังเกตทันไหม ลองสังเกตไปเรื่อยๆดูเราจะเห็นว่า อกุศลธรรมทั้งหลายเนี่ยมันเป็นสิ่งถูกรู้เท่านั้นเองเป็นเพียงอารมณ์เท่านั้นอารมณ์แปลว่าสิ่งถูกรู้แล้วสิ่งถูกรู้เมื่อมันถูกรู้แล้วมันจะดับ ถ้าฝึกสังเกตบ่อยๆเราจะมีความสุขมากขึ้นเราจะฝึกสังเกตได้บ่อยขึ้นเพราะอะไรเพราะอกุศลมันไม่เจริญงอกงามในใจเราเมื่ออกุศลไม่เจริญงอกงามในใจเราความทุกข์จะเกิดขึ้นได้ไหมความทุกข์ย่อมเกิดขึ้นได้ยากจริงไม่จริง เห็นไหมเนี่ยฝึกทำบ่อยๆ
เรื่องของเขานะ เพราะว่า เราเนี่ยเขาจะมีหลัก เขาทำเป็นยังไง ทำเป็นอย่างนั้นน่ะสายไหนทำที่สายสายวัดป่าวัดบ้านมันเหมือนกันหมดแหละมันเหมือนที่วัดปัจจุบัน ฉะนั้นถ้าเราลองปฏิบัติแล้ว เป็นข้าราชบรรพชิตก็สามารถปฏิบัติ
อืม อนุโมทนาด้วยนะสวัสดีพี่เอ๋ด้วยนะครับในช่องแดง
แต่ว่า ใจเพราะเรารู้กับใจไงว่ามันไม่ต้องเป็นต้องแยกกันเป็นพระ
พรุ่งนี้โอ้
เป็นธรรมเป็น
ผมขอประชาสัมพันธ์นิดนึงวันพรุ่งนี้นะทุกคนอาจารย์จะมีบรรยายที่โรบินสัน จังหวัดชัยภูมินะครับโรบินสันจังหวัดชัยภูมินะตอน สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงครึ่งนะครับใครอยู่ชัยภูมิไปเจอกันได้ที่โรบินสันชัยภูมินะ แล้วก็ตอนบ่ายสองบ่ายสองอาจารย์มีบรรยายที่ท็อปเมืองพลท็อปสาขาเมืองพลจังหวัดขอนแก่น ไปเจอกันได้เข้าคนนอกเข้าได้ทั้งสองงานตอนเช้ามาไม่ทันไม่เป็นไรเจอกันตอนบ่ายสองที่ท็อปเมืองพลสาขาเอ้ยสาขาเมืองพลจังหวัดขอนแก่นนะครับไปเจอกันนะอันนี้ประชาสัมพันธ์วันพรุ่งนี้นะทุกคนโรบินสันชัยภูมินะครับโรบินสันชัยภูมินะ
คนปฏิบัติเยอะถึงขนาดนี้ แต่ผู้ชายมีแถวเนี้ย
น้องแหลมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เปี้ยว
คนคนผู้หญิง แล้วมันจะให้อาจารย์เบียววินิจฉัยว่ามันเป็นเพราะเหตุอะไรที่ผู้ชายผู้หญิงมัน มามาปฏิบัติไม่เหมือนกัน ส่วนมากผู้หญิงเยอะมากกว่าผู้หญิงอะแปดสิบผู้ชายสิ่งยี่สิบ
พระอาจารย์องค์นี้ใช่เป็นพระอาจารย์ท่านนี้เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ชานะครับ
ครั้งเลยคราวนี้ ก็จะปฏิบัติปฏิบัติถ้าเริ่มปฏิบัติธรรม ผู้ชายจะน้อย เป็นทุกที่นะ
ไอ้แหลมดูตัวเอง
แต่ถ้าเราเข้าใจภาษา
ไอ้แหลมดูแลตัวเองนะคะขอบคุณครับอนุโมทนาด้วยนะ
แรงใจว่าเออ ใจแรงบันดาลใจทำให้คน ผู้ชายมาปฏิบัติเหมือนกันว่าเราก็เป็นเรื่องของใจทุกคนด้วยนะ แต่ว่าอยากให้จะเป็นสะท้อนภาพเห็น นะ
หนังสือเล่มสามยังไม่มีแผนในการผลิตเลยนะครับ
เราความความคิดใช่ไหม
อาจจะต้องรอหน่อยตอนนี้เอาเล่มหนึ่งเล่มสองไปก่อนนะ
ให้ ให้มองไปในแง่ที่ดีกว่า
อืมหลวงปู่ชาก็เป็นเพชรน้ำหนึ่งใช่
ถ้าถ้าผู้ชายน่ะมัวแต่ประมาทว่าฉันก็เคยบวชแล้วเรียนแล้ว เด็กแกน่ะบวชเป็นผู้หญิงแกบวชไปไหนแกไปเถอะไม่ใช่เข้าบ้าน แค่นี้ผู้ชายผู้ผู้เสียสละใช่ไหมเสียมากพอเมาอยู่ที่บ้านให้ผู้หญิงบวชบวชไม่ได้ไปปฏิบัติ เห็นภาพผู้หญิง ถ้าไม่ช้าต่อไปอ่ะมันไม่ได้เป็นผู้ชายแล้วเดี๋ยวมันก็เป็นผู้หญิงเพราะมันไม่รักษาศีลผู้หญิงนั่นแหละจะเป็นเทพบุตร เป็นเทวดาเป็นผู้ชายต่อไป ไม่มีหญิงมีชายที่ไหนอะความจริงมันมีไหมนะ เออมันเกิดเป็นผู้ชายมันไม่ได้เกิดเพราะว่า
นั่งเครื่องครับผมทางโรบินสันชัยพงศ์เขาเป็นคนจัดการให้
ต้องเคยเป็นชายผู้ชายไม่ใช่หรอก
พรุ่งนี้อาจารย์นั่งเครื่องไป
เห็นไหมจระเข้ที่มันเกิดอ่ะ ตามอะไรเลยท่านผู้ใหญ่ของมันนะถ้าบอกว่าจระเข้เนี่ยลูกฟักมันเนี่ย ถ้าไข่ของมันเนี่ยอยู่จนโดนแสงแดดมากกว่า ก็จะเป็นเพศ เพศอะไรเพศชายใช่ไหมผู้ ถ้าอยู่ชุ่มชุ่มแฉะเกิดเป็นเพศเมียเห็นไหม มันไม่ได้เกิดเพราะว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียเชื่อตัวตัวเมียมันเกิดจากอุตุ อากาศใช่ไหมแต่คนเรามันเกิดเป็นหญิงเป็นชายเพราะอะไร เพราะกิเลสนะครับ เพราะทำผิดศีลผิดธรรมกามเมก็เลยเป็นหญิงใช่ไหม จริงๆแล้วเรื่องพุทธศาสนาเราสอนคนรู้เลย ไม่เกี่ยวอะไรนะปรารถนา ว่าได้เกิดผู้ชายจะได้บวชได้เรียน บวชเป็นผู้ชายแล้วเป็นไหม เออ มันนี้ไม่เกี่ยวเราปรารถนาไม่เกิดจะดีกว่าจริงไหมที่คิดตรงกันเนี่ยเราไม่เกิดจะดีกว่าแล้วพอเราตั้งปรารถนาว่า ชาติเนี่ยแต่เป็นความปรารถนานะจะให้มันเกิดชาติสุดท้าย ไม่อยากเกิด แก่แล้วไม่กลัวหรอกเจ็บก็ไม่กลัว ตายแล้วก็ไม่กลัวถ้าเราพร้อมจะตายเราก็แก่นะ แต่ว่าขอให้มันตายมันตาย
โอ้ย
เป็นความ ตามปรารถนา นะ การเรียนเราที่ไปทุก แต่บางครั้งการสื่อก็เรียก มันก็มีเป็นการเป็นการ มาเนี่ย คืออะไรกัน ว่า มาขออธิษฐานนะ เหมือนอย่างเราพระเจ้าสงสารนี่เราอธิษฐานว่า ถ้า พระองค์ออกบวชแล้ว ถ้าจะตรัสรู้แล้วเนี่ยให้กลับมา โปรดพระองค์นะหนึ่ง ให้พระอรหันต์ พระเจ้าเนี่ยมา อะไรมาเยือนพระองค์ใช่ไหมให้แสดงธรรมโปรดพระองค์ใช่ไหม ให้ฟังแล้วให้บรรลุมรรคผลใช่ไหม แล้วก็
ครับผมเดี๋ยวเอาโอยูวันพ่นคอนะ
ประชาชน ปฏิทานของเจ้าพิสารนะ มาพ่อ เนี่ยเราก็ทำให้ช้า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 มีเหมือนกัน แล้วก็ไปเจอตัวนี้สวดมาแล้วสามปีเจ็ดระดับมันเป็นฮิสโตฮิสโตมันทำให้ เรื่องสมองไม่ไม่พอแล้วก็ทำให้ อะไรเขาเรียกว่าความคิดความทรงจำเนี่ยมันมัน เรียกว่าเสื่อมหมด แม้กระทั่งคำพูดเนี่ยยัง ลิ้นยังพันเลยเนี่ยพูดไม่ได้เหมือนเดิมเนี่ยได้อาจารย์เบียร์แทนหลวงพ่อได้แล้วพอหลวงพ่อจะพูดจะจาอะไรมันเหมือนเดิมนะเพราะ ลิ้นมันพัน กับลิ้นมันแค่ลิ้นมันแข็งอ่ะ ความคิดก็ช้าความจำก็เลอะเลือนเลือน แต่บางก็เลอะเลือนในเรื่องที่เรื่องเลอะนะแต่เรื่องเรื่องทำเรื่องอะไรเนี่ยเราก็ไม่รู้แล้วก็มันฝังในใจเราแต่มันรู้เรื่องเดียวกันไง โมทนาแล้วนี่มาคนทั้งหมดเนี่ยชุดเรา
สิบกว่าคนได้ไหม
เลย
ครับ
โอ้ยสุดยอดเลยเนี่ยพ่อไม่ได้ลงไปข้างล่างแล้วพอเดินไปกระต้องกระแด้งกระต้องกระแด้ง
มาสิบกว่าคน
มันพร้อมมันจะล้มตลอดเวลาโอ้โหเผลอไม่ได้
เดี๋ยวขอเดินดูวัดแป๊บหนึ่ง
เออ
อยากเห็นบรรยากาศวัดมาก
ก็ เยอะ เออพาดู พาดูรอบนึงตรงนี้กุฏิยังไม่ได้สร้างยังไม่ได้พัฒนาใหม่กุฏิเมื่อสมัย เก่าๆเออครั้งแรกมันเป็นกุฏิไม้ละมุงที่ยาคา ต่อมามันเริ่มผุก็เลยให้เขารื้อออกแล้วก็เอากระเบื้องใส่ แล้วต่อตัวนี้ก็จะผุหมดแล้วเนี่ย แล้วมีโยมมาสร้างให้สองสองหลัง ก็จะเอาทรงเนี่ยมันง่ายดี เลยเพิ่มเป็นสองชั้นเลยชั้นล่างชั้นหนึ่งถ้าชั้นบนในชั้นก็อยู่ในสองชั้นใช่ไหม แล้วก็ทางโน้นยังไม่ได้ยังไม่ได้พัฒนาเพราะว่ามันยังไม่ได้ซ่อมไม่ไม่ไม่ได้สร้างเพราะมันยังมีงบประมาณ เดี๋ยวมงมือแล้วเสร็จแต่ก่อนก็ มีกำลังก็จะซ่อมซ่อมให้เดี๋ยวอาจารย์เบียร์มาจะได้พักได้
สาธุ กราบลา
เออพาไปเดินดูดิขาพ่อไม่ดีแล้ว
ครับ
เออพาไปเดินดิมอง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 ดิแล้วอ้อพาไปนะ เออมีความหวังพ่อมีความหวังเยอะเลยแต่ต้องเก็บไว้ในใจนะไปพูดคุยใครก็ไม่ได้ว่ะ
<laughs>
เพราะใครเขาฟังอย่างเงี้ย เขาหาว่าเรา อะไร มันคล้ายๆแบบ ไม่หลงอาจารย์เบียร์อะไรกันนะ
ครับ
เพราะเขาบางคนเขาเอ็นเตี้ยเราก็รู้ที่เขาเอ็นเตี้ยนะไม่ใช่ไม่ใช่เขาผิดแต่มันเป็นความผิดของเขา เราก็ไปคัดค้านกันไม่ได้เก็บไว้ในใจไม่เคยคิดว่าอาจารย์เบียร์จะมาเยี่ยมพ่อ
สาธุอนุโมทนาครับหลวงพ่อ
เดินก็ก็ต้องเร่งก็ต้องเร่งพร้อมจะล้มตลอดเวลา สู้
ไม่รู้ว่าสัญญาณจะมีไหม
อาจารย์ครับ โอ้ใช่
ตรงนี้ได้อยู่ครับ
ได้จะบริเวณรอบๆเนาะ
ตรงนี้เป็นสังฆวาส
อ๋อ อืม โอเคก็เดี๋ยวถ้าไลฟ์ไม่ได้เดี๋ยวจะลง
เขาเอามาให้นะเขาจะรอถ่ายรูปกับอาจารย์
ขอบคุณครับพี่
นี่คนก็มอจริงเลยนะ บวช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 ยาก บวชกับหลวงพ่ออ่ะต้อง เป็นหน้าถือศีลแปดอ่ะเป็นเดือนนะ
อ๋อเออใช่ใช่
กว่าจะโกน โกนหัวถือศีลแปดบิณฑบาตตามหลวงพ่อ
ครับ อ๋อถือผ้าขาวถือศีลแปด
เป็นเดือน ใช่แล้วก็ อ่าบวชเป็นเณร
จ้ะ
บวชเป็นเณรเป็นเณรมาสองเดือน ตอนอายุยี่สิบเณรโคงครับเณรตัวใหญ่แล้วพอก่อนจะ
อืมอืมอืมครับ
เข้าพรรษาก็ยัตติเป็นพระ
<laughs> ครับผม
เพราะท่านจะไม่ปล่อยแต่ท่านจะส่งไปอบรมพระธรรมวินัยก่อน
ครับดีมากเลยอนุโมทนาครับพี่
ถึงจะมาบวช
เยี่ยมเลย แล้วก็อยู่ที่ก็อยู่ที่วัดนี้เลยหรือว่าไปกลับออกไปมาช่วยเฉย
ผมมาช่วย เป็นห่วงหลวงพ่อเพราะหลวงพ่อเป็นฮิสโตครับ
ๆอ๋อครับผม อนุโมทนาด้วยนะครับพี่
เจ้าของสวนสวนทุเรียน
เปิดมากินทุเรียนหึ่มเลย
เจ้าของสวนทุเรียน
<laughs>
เรียบร้อยครับ
อ้าวยังไม่ได้ลง
อย่างทุกคนดู
มาเดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวส่งให้
ดูผลไม้
ผลไม้เต็มเลย เอามาเดี๋ยวเอ๊ะ
ผลไม้จ้าดูผลไม้
โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะลงไลฟ์เพราะว่าสัญญาณมันไม่มี
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเราไม่ใช้ ไวไฟ ใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็จะมันจะดับ
ใช่
ต้องออกจากไอ้นี้ไปก่อน เดี๋ยวอาจารย์ก็ไลฟ์ในรถ
อ้าว
ใช่
ของ เจ้าของร้านยาง
อยาก
เนี่ยรถทะเบียนเนี่ยเหรอที่มาเนี่ยเหรอ
คันนี้แหละครับ
แล้วคันไหนอีกอ่ะ
อ๋อเนี่ยด้านอีกด้านด้านนี้ครับหลวงพ่อ
เออ ข้าวของไปหมดไง
ครับ
ชื่นใจเหลือเกินดีแล้วดีแล้ว แล้วจะเมียก็จะเดินชมบริเวณวัดกัน
อ่าครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์ออสพาหลวงพ่อหลังไม่ดี
น้ำค่ะรดน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาเดิน
เดี๋ยวไปถ่ายถ่ายตรงรถก็ได้ค่ะ
ครับพ่อ
พา
ถ่ายตรงรถน้ำเชิญค่ะ
ทำไมเดี๋ยวนี้ในไลน์อ่ะ
จ้า
ทำไมเดี๋ยวนี้ในไลน์มีคนถามถึงแม่ ถามทำไมเมื่อเช้าอาจารย์บอก
อืม
คุณแก้วมาไหมไม่รู้
อ๋อ อันนี้จดหมาย
แก้วมาไหม
จด จดหมายอาจารย์ โอ้ย มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูง ขอบคุณครับ ป่ะป่ะจ้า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  มีน้ำส้วมแล้วจะกินน้ำแดง ลองดูนะถ้าเกิดว่าเดินไปแล้วสัญญาณหายก็ตามนั้นนะครับผมผมจะจะได้ลงไลฟ์ให้ อนุโมทนากับคนที่ให้ผลไม้ด้วยนะ <coughs> นี่ครับ นี่คือบริการ <laughs> กำลังพยายามเชื่อมต่ออีกครั้ง
ตรงนี้ยังมีสัญญาณนิดนึง
This is